คารว่าชันเลิศไงหากินเป็นธรรมโดยไม่เครียดคัดทําตนให้เป็นสุขอิ่มหนำไม่ได้ห้ามเลยนะอยากทาตนให้เป็นสุขอยากทาตนให้อิ่มหนำทําไปเลยนะถูกต้องด้วยแลวแต่หากินเป็นธรรมนะแล้วอย่าไปเคร่งเครียดมากอืมอันที่สามแบ่งปันโคพคทรับําเพ็ญบุญรู้จักเสียสละบ้างนะเพราะคนเรามีความตระหนี่เป็นพื้นอยู่แล้ว ข้อท,ที่สี่อะไรไม่กำนัดไม่มัวเมาไม่ลุ่มหลงมีปกติเห็นโทษมีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออกบริโภคพวกทราัพท์เหล่านั้นก็บริโภคพวกทราัพท์ที่เรามีเราหามาได้ก็ทําไปสิไม่ได้ว่าแต่อย่ามัวเมาอย่าลุ่มหลงใช่ไหมเห็นโทษมันด้วยนะมีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออกด้วยนะแต่ก็ใช้มันอยู่อ่ะนะ ใครทําได้สี่อย่างนี่คือสุดยอดคารวาสในโลกนะพระเจ้า,าบอกคือคารวาชั้นเลิศชั้นประเสริฐชั้นบวรชั้นสูงสุดกว่าคารวาสทั้งหลายในโลก